กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Salt King รายการแห่งความเกลือกันนะครับ และวันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า One Piece Legendary กันนะครับ เอาละครับ และวันนี้เราก็จะมารีวิวอาวุธที่มีชื่อว่า ดาบโยรุนะครับ วันนี้เสนอดาบโยรุเล่มใหญ่ การที่จะได้ดาบโยรุเล่มใหญ่ก็ต้องมีเงื่อนไขพิเศษบางอย่าง เหมือนกับโยรุเล่มเล็กนะครับ เล่มใหญ่เขาจะให้เราสะสม kill หรือการสังหาร monster หรือผู้เล่นต่างๆ นี่นะครับ ตรงนี้นะซูมแล้ว ทุกท่านจะเห็นได้ว่ามันมีหน่วยสิบร้อยพันหมื่นเก้าหมื่นคิวนะครับเก้าหมื่นกว่าคิวเนาะและการที่เราจะปลดล็อกได้เราก็ต้องทำคิวให้ครบประมาณหนึ่งแสนคิวนะครับ ถึงจะปลดล็อกอาวุธชิ้นนี้นะครับ โอเค เราไปล่าหา monster ให้ครบคิวที่กำหนดดีกว่านะครับ แต่ก่อนอื่นเรามาดูคลังอาวุธดีกว่า นี่นะครับคลังอาวุธของเราจะสังเกตได้ว่าตอนนี้ยังไม่มีชื่อดาบโยรุนะครับ มีแต่โยรุ candy เนาะและผมจะทำการ kill monster ประมาณ สิบ กว่าตัวนะครับ และเมื่อครบ หมื่น คิวแล้วก็จะปลดล็อกให้เราแบบนี้นะครับ นี่คือดาบโยรุนะครับ นี่ชื่อของมัน และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราก็จะไปรีวิวกันเลยครับ เอาละครับถึงเวลารีวิว damage แล้วว่า damage เท่าไหร่ แล้วก็ท่าโจมตีนะครับ ท่าฟันต่างๆเนาะรวมแม้กระทั่งการเคลือบฮาคิด้วยนะครับ แต่ก่อนอื่นเราก็ต้องรอคอยก่อนนะ นี่แหละครับตัวไก่เข้ามาแล้วเรียบร้อย และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาไปรีวิวเลยนี่ครับท่าโจมตี นี่ทำไมไม่มี damage นี่แหละ ping เกินอาการ ping นะครับ ฟันฟันฟันแบบนี้ อะไรเนี่ย <laughs> ไม่มี damage หรือไงเนี่ยเอาใหม่เอาใหม่ ฟันฟัน ฟันอ๋อโอเคโอเคฟันได้แล้วนี่ฟันฟันแบบนี้ฟัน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 นี่นะครับ damage พื้นฐานประมาณ สองร้อยห้าสิบ damage นะครับ โอ้โหคลื่นดาบสีเขียว
Wow.
damage ประมาณ สองพันสี่ร้อย นะครับ สองพันสี่ร้อย นะ แบบไม่เคลือบฮาคินะ ถ้าเคลือบฮาคิล่ะ นี่เคลือบฮาคิ ฟันปกตินะครับ ดอกละห้าร้อยนะครับ ถ้าใช้คลื่นดาบล่ะ จะเท่าไหร่คลื่นดาบ นี่เน่เอาไม่ออก เอาใหม่เอาใหม่ขึ้นดาบขึ้นดาบ นี่ นี่แน่โห สี่พัน กว่านะครับ แต่ผมยังเห็นไม่ชัดเท่าไหร่เลย สี่พัน เท่าไหร่นะ เรามาดูดูอย่างอื่นรอกันดีกว่า การฟันนะครับก็จะมี cooldown สักพักนะครับ หมายถึง หมายถึงขึ้นดาบนะ เพราะว่ามันมัน damage แรงมันก็ต้อง cooldown นานเป็นธรรมดาครับ อย่างนานเลย นั่นไง ออกแล้ว อ๋อ สี่พันแปด นี่เอง โอเคครับ คลิปวันนี้ก็มีประมาณนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกด Subscribe นะครับ และเป็นกำลังใจช่องผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ บายครับผม บายครับ